สวัสดีค่ะ พบกับช่องเราค่ะ ในช่องอิ๋มศรีพาป่วง ช่วงนี้ อิ๋มศรีพาอะไร
บัว
พาทำค่ะ
ปาตัง
พบกันกับแม่อิ๋มเหมือนเดิมจ้า แล้วก็น้อง
ทอไหม
ค่ะ วันนี้เรามาทำเมนูเด็ดอะไรกันนะ ชา นี่ค่ะ สิ่งที่เราจะทำ
เรือ
สปาเกตตี้ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำได้เลยจ้า วัตถุดิบชิ้นแรกนะคะ เส้นสปาเกตตี้จ้า อ่า ต่อมาเป็นแครอทนะคะ จ้ะ
อันนี้เป็น
เอามาทางนี้ก่อนค่ะ มาทางนี้ก่อน อันนี้มะเขือเทศนะคะ
อันนี้กุ้งค่ะ
กุ้งมองใกล้ๆจ้ะ เดี๋ยวเขาจะไม่เห็น อ่ะกุ้งนะคะ อันนี้อะไรหอมหัวใหญ่จ้า
อ่า อันนี้คืออะไร
อันนี้น้ำตาลค่ะ
น้ำน้ำตาลอันนี้คืออะไร
อันนี้เกลือค่ะ
เกลือค่ะ หมูสับค่ะ
หมูสับนะคะ
บอฮอตบอกตอส
ฮอทดอกค่ะ แล้วก็ซอสมะเขือเทศนะคะ แล้วก็เครื่องปรุงค่ะ
เครื่องปรุง
จะเป็นพริกไทยแล้วก็ออริกาโน่นะคะ เดี๋ยวเราไปทำกันเลยจ้า เราก็ตั้งน้ำนะคะ ต้มน้ำไว้ พอน้ำเดือดนะคะ เราก็จะใส่เกลือลงไปนิดหน่อยนะคะ เราก็จะใส่น้ำมันพืชนะคะ นิดหน่อย เพื่อให้เส้นไม่ติดนะคะ เอาเส้นลงนะคะ เราจะต้มให้เส้นนิ่มนะคะ ประมาณสิบสองนาทีนะคะ เส้นเราสุกแล้วนะคะ เราเอาเส้นออกเลยนะคะ ทีนี้เอาลงในน้ำ เย็นหรือน้ำธรรมดาก็ได้นะคะ ทีนี้เราจะผัดน้ำนะคะ ทีนี้ผัดน้ำราดนะคะ เราใส่น้ำมันลงไปนะคะ น้ำมันเดือดนะคะ เราก็จะใส่หมูสับนะคะ
ใส่อันนี้ด้วย
อ่าทีนี้ฮอทดอกนะคะ ตามด้วยแครอทนะคะ
ตามด้วย
อันนี้มะเขือเทศนะคะ อันนี้หอมหัวใหญ่นะคะ ผัดเรื่อยๆนะคะ ใส่เกลือค่ะ น้ำตาลค่ะ
ตามด้วย น้ำตาล
มาผัดเลยค่ะทีนี้ เราจะผัดไปเรื่อยๆนะคะ
อืม
จนแครอทแล้วก็
แล้วก็
มะเขือเทศของเราสุกค่ะ ไม่สู้สู้
อ่ะไม่ไม่เอ็มได้แต่เล็กๆดู ว้าว
ต่อมาก็จะใส่เป็นซอสมะเขือเทศนะคะ
แบบเลือดเลย เลือดเขาจริง หมาก็ตัวกินเลือด
เราก็จะเคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะ จนน้ำมันง่วนเซ็ตตัวเสร็จแล้วนะคะ ถึงจะทานได้ พอน้ำง่วนได้ที่นะคะ เราก็จะใส่เครื่องเทศสำหรับอาหารอิตาลีนะคะ จะได้หอมๆนะคะ เป็นผงอาริกาโน่ อ่ะ คนเลยค่ะน้องทอไหม อ่า เราก็ใส่กุ้งนะคะ ลำดับสุดท้ายนะคะ ได้ที่แล้วนะคะ พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ ค่ะ ยกหม้อลงได้จ้า พร้อมเสิร์ฟจ้า อ่า เราจะทำการราดแล้วนะคะ ซอสมะเขือเทศนะคะ ที่เราปรุงเมื่อกี้ลงในเส้นสปาเกตตี้นะคะ และแล้วสปาเกตตี้ซอสมะเขือเทศของเราก็เสร็จแล้วใช่ไหมคะ
ได้แล้ว
งั้นเราไปลุยกันเลยค่ะ มาลองกินแล้วนะคะ ว้าว ดูเส้น
ไม่เสร็จ
ได้อิ่มกินแล้วนะ
ก็ไม่เสร็จแล้วนะ
อืม กุ้งค่ะ
กุ้งค่ะ
อร่อยไหมคะ อืม ดูดออกแบบนี้
อืม
ไว้ไปทำทานที่บ้านได้นะคะ
อืม
ทำกินกับลูก ทำกินกับครอบครัวได้เลยค่ะ เมนูง่ายๆ
เออ พอแล้ว
อืม ของแม่อิ๋มเพิ่งมาใส่พริกไทยนะคะ คนไหน
ป้าป้าไหมไม่ใส่พริกไทยค่ะ เพราะเพราะว่าตัวไหมตัวเป็ด
อืม น้องๆคนไหนเผ็ดก็ไม่ต้องใส่พริกไทยนะคะ
อืม เพราะว่าเหนียวเผ็ด
ปากเลอะหมดเลย อืม อร่อยไหมคะ อร่อยไหม
อร่อย
ปากเลอะจัง ตั้งแต่จะทำตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วแล้วค่ะ
แต่แต่ว่าไม่ได้ตามนะ
เพราะว่าทอไหมเป็นไข้ เพิ่งหายดีอะค่ะเพิ่งหาได้วัน สองสามวันนี่แหละ เป็นไข้อาทิตย์ที่แล้ว
มันต้องปวดหัวมากเลยนะคะ เราต้องนอน
หมายเลยไม่ได้ถ่ายคลิปเลยใช่ไหมคะ
แล้ว เลยจ่ายแต่คนเดียวไม่ได้นะคะต้องต้องให้ คนอื่นจ่ายด้วย ก็ต่อค่ะ
หวานอร่อยติดละเพน
ปากเมีย
ไม่เปื่อนเอาไหมเปื่อนเยอะ อร่อยไหม ค่ะ แล้วเจอกันคลิปใหม่คลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์นะคะ กด Subscribe ตึ้ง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 ให้ช่องอิ๋มศรีพาป่วงด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กัน ส่วนคลิปหน้าคลิปใหม่จะทำอะไร มารอลุ้นกันจ้าจ้า สำหรับวันนี้แม่อิ๋มกับน้องทอไหมขอกินต่อนะคะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ